ปิดก้นกล่องแบบไหนดีมาดูกันขึ้นอยู่กับคนทำว่าจะกำหนดแบบไหน ที่ผมจะทำเซาะร่องลงไปไม้ไปปิดก้นกล่องอีกทีหนึ่งมันจะเพิ่มพื้นที่ยึดติดกาวได้ดีกว่า ที่จะแปะลงไปเฉยๆ ใช้ trimmer เซาะร่องลงไปนิดนึงละกัน ปรับรั้วให้อยู่ในระดับเราต้องการจะเซาะร่องให้มันมาเซาะอยู่ริมในดอกขนาดบ่าต้องการเท่าไหร่ใช้ดอกเท่านั้นเลย ผมใช้ดอกอยู่ที่ หก มิลกล่องเรามันเล็กนิดเดียวกินเข้าไป หก มิลพอแล้ว ความลึก หก มิล เจ็ด มิลแล้วแต่เราเลย ขึ้นอยู่กับความหนาของไม้ที่เราจะใส่เข้าไป trimmer เป็นเครื่องมือชิ้นเล็กเวลากินลงไปอย่าไปกินเยอะที่เราตั้งดอกอย่าให้ลึกมาก ไม่ควรเกิน ห้า มิลละกันเอาทีละหน่อยขอบที่ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะก็จะได้บ่าลงมา แล้วเราก็เอาไม้เข้ามาปิดตรงนี้แทนที่นะถ้าร่องตรงนี้ยังไม่ลึกมากพอเราก็เดิน trimmer ใหม่อีกรอบหนึ่งตรงช่วงมุมใช้สิ่วตบให้มันเป็นสี่เหลี่ยมซะตัวดอกเนี่ยมันจะเป็นวงกลมความโค้ง ตรงช่วงมุมตรงนี้ก็จะใช้สิ่วเล็กๆตอกสิ่วให้มันได้ฉากแล้วกันก็เอาไม้มาปิดเมื่อกี้เราลงไปแค่ สาม มิลนะผมจะเอา ห้า มิลโดยประมาณนี้ไม้ที่จะปิดตูดกล่องก็จะเป็น ห้า มิลทำความสะอาดร่องมันก่อนแล้วกันใช้สิ่วกดตรงมุมนี้ให้มันได้เหลี่ยมได้ฉากมันก็จะลงไปประมาณนี้ก็จะทากาวยิงลูกแม็กเข้าก้นกล่องแบบนี้นะบ่ารองรับความหนาของตัวไม้ที่เราเป็นคนกำหนดใส่ลงไปในบ่าได้เลยนะเสมอกับเฟรมนี้เวลาเราจะดูด้านข้างมันก็จะสวยงามจะได้เฟรมแบบนี้อีกหนึ่งทางเลือกเข้าก้นกล่อง